สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์คลิปที่แล้วก่อน คลิปที่แล้วนะฮะที่บอกว่า เฮ้ยตัดเลือด100มันมาจากไหน เพราะว่าผมได้ Heart of Darkness เนาะได้ตัดเลือด 40% แล้วก็มี Dome Cap อีก 10 นะฮะ สรุปแล้วเนี่ยก็คือ Dome Cap นี่แหละ ที่ทำให้เกิดอะไรนะ ตัดเลือด 100% ตอนแรกมันมีหัวใจเนาะหัวใจเนี่ย 40 อันรวมอันนี้เป็นอีก 10 เป็น 50 แล้วก็จะมีเจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัวนี้ มี Amethyst อีก 15 นะ รวมเป็น 65 ซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ ตอนแรกมัน 65 ก็จริง แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือก็มาจาก Dome Cap นี่แหละฮะ เพราะว่าความอธิบายของมันอ่ะก็คือทุกๆ 3 วินะฮะ จะโจมตีด้วยพิษ 3 หน่วย แล้วก็ลดเขาเรียกว่าตัดเลือดแหละ ตัดเลือด 10% ทุกๆ 3 วินะฮะ ทุกๆ 3 วิ นั่นหมายความว่าไอ้2คุณสมบัติเนี่ย มัน stack ได้ ก็คือเราติดทำให้เขาติดพิษแหละ 3 หน่วย 3 หน่วย 3 หน่วยเนาะ และไอ้ 10%เนี่ยก็คือทุกๆ 3 วิก็ตัดเลือดทีละ 10 หน่วย 10 หน่วย 10 หน่วย ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละ แล้วทีเนี้ยผมไม่เคยใส่ใจมันเลยนะ ผมแบบเหลียวมาปุ๊บ เอ้ย ตัดเลือด 10% ด้วย แค่นั้นเลยฮะ แค่นั้นเลย ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใส่ใจมันมากนะ พอมาแบบอ่านดีๆแล้ว เออว่ะ มันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะประหยัดของใช้ <laughs> ประหยัดไอ้พวก คือมันเป็นไอเทมทางเลือกหนึ่งได้นะฮะ ทางเลือกหนึ่ง อย่างน้อยๆผมก็ไม่ต้องแบบไปพยายามรวม Amethyst ให้ครบ 100% เนาะ เดี๋ยวเอา Heart of Darkness แล้วก็ไอ้ Dome Cap บ้างนิดหน่อย ก็เรียบร้อยแล้วฮะ โอเค ได้เบอร์เดี๋ยวนะ Berserker อีกแล้วเหรอ Berserker อีกแล้วเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ หยิบมา 1 2 3 ฮะ ส่วน Waystone นี้ไม่เอา วันนี้ไม่เล่นดีกว่า ขี้เกียจฮะ ขี้เกียจแล้วไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น เอานี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอากระทะวางไว้ข้างนอก นี้ 1 อันนี้ 2 ปึ๊บ ปึ๊บ 3 แล้วก็กระเทียมอีก 1 ครับ ไปกันต่อฮะ วันนี้เล่นอะไร คือวันเมื่อวาน เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อวันก่อนผมบอกว่าจะเล่นแซ่โซ่เนาะ จะเล่นแซ่โซ่ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ไม่รู้ยังไง <laughs> ไม่รู้ยังไงของมันเปลี่ยน ของเปลี่ยน ของมันเปลี่ยนก็เล่นไม่ได้ เล่นได้ ดาบใหญ่ก็เล่นไม่ได้ อะไรก็เล่นไม่ได้ ใช่ไหม คุณเอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาหอยทากมาก่อนแล้วกันฮะ ตัวเปลี่ยนเกมของเรานะครับ แล้วก็มีตาหินออกมา1ก้อน หยิบมาก่อน ล็อกก้อนหินไว้ ไปกันต่อฮะ ตาก้อนหินนี้เดี๋ยวผมจะรอดูเวฟที่ 4 ก่อนนะ ว่ามันมี Stone Age ออกมาหรือเปล่า ถ้ามี Stone Age ออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อเอาลง จะว่าไง มันเอาลงไม่ได้ เอาลงไม่ได้ ผมต้องเล่นโทเทม ใช่ ผมต้องเล่นโทเทมฮะ ทุ่มทุกอย่างไปที่โทเทม แล้วเราก็จะซื้อ golem ซื้อของกัน มีหอยสังออกมาแล้วฮะ หอยสังออกมา ช่องออกมา เอานี้ออกมา เอานี้ออกมาฮะ ส่วนทานสำหรับวันนี้ ไม่มีไม่เอา reroll 1ทีเดี๋ยวผมล็อกช่องนี้ไว้กล้วยอีก1ลูกครับแล้วก็ก้อนหินขึ้นไปวางดาบไม้เอาวางไว้นี่แหละไปกันต่อครับ โทเทมเยอะๆโทเทมสัก 3-4 อันน่ะเพราะว่าเราต้องเพิ่ม damage ให้กับก้อนหินแล้วนะฮะก้อนหินเป็น item common นะ item common นะแต่ต้องดู wave ที่ 4 ด้วยว่าเราจะได้ อะไรมาใช้บ้างเนาะ ไฟตรงข้ามอะมีหมู2ตัวแล้วก็มีไม้กวาดมีดาบไม้ด้วยแต่เราตีเขายังไงเขาก็ <laughs> ฮิวกลับขึ้นไปได้นะเขามี regen 4หน่วยนะฮะมี regen 4หน่วยเรามีหนาม5หน่วย ถ้าเขาไม่ตีเขาก็ไม่โดน damage <laughs> เขามี regen เยอะกว่าแล้วเรามีอะไร มี shield มี shield มี just stat มี อิสลาม time shield just stat อิสลาม time ถ้าสมมุติมันมาอย่างเงี้ยผมไม่เล่นนะ ผมไม่เล่น Stone Bash ละผมเอาเป็น shield มา shield มาแล้วก็วิก้อนหินออกมาเยอะเหมือนกันนะเอาผมหยิบออกมาหน่อยแล้วกันนะดึงอันนี้ออกมา1 2แล้วก็ เอากูเบิร์ดเดี๋ยวนะกูเบิร์ดเหรอเดี๋ยวผมหยิบนี้มาก่อนกล้วยมาก่อนกล้วยมากูเบิร์ดมาฮะส่วนตาก้อนหินนี้เดี๋ยวผมเอาออกเลยแล้วกันเอาออกเลยแล้วกันฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคไปกันต่อฮะแส้มาแล้วครับแส้มาแล้วก้อนหินได้มา3เม็ด ถ้าสมมุติ4เม็ดเนี่ยมันก็ได้ golem แหละมันก็ได้ golem แล้วนะแต่ทีนี้ผม ไม่ค่อยได้ใช้อย่างนี้ดีกว่าไม่ค่อยได้ใช้เขาแน่ๆตีไฟตรงข้ามมีชิลลี่กูเบิร์ด ชิลลี่กูเบิร์ด แล้วเขาได้ heat ไหมได้เขาจะเร่งความเร็วได้นะฮะขวดยานี้เขายังไม่ได้เปิดนะครับเลือดต่างคนต่างยังไม่ลดนะตอนนี้ fatigue แล้วฮะเลือดลดแล้วเลือดลดแล้วหอยทากเราฮิวไฟตรงข้ามเปิดยาเปิดยาเลือดสูสีสูสี มันนิดเดียวจริงๆฮะนิดเดียวจริงๆแล้วเรามีขวานมา <laughs> มีขวานมาเดี๋ยวผมช่องมาก่อนเอาแส้มาฮะวันนี้เราเล่นแส้ล็อก oil lamp ไว้ขายกระทะออกไปฮะแล้วก็ ดาบไม้ยังต้องใช้ไหม ไม่ใช้แล้วฮะไม่ใช้แล้วแล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ได้แส้มาแล้ว แส้มาแล้วแต่วันนี้เราจะเล่นแส้คู่กับมันมีอะไรนะที่มันลบ buff ได้บ้างต้องมาดูก่อนนะต้องมาเช็คดูก่อนว่าอะไรที่สามารถลบ buff ของฝ่ายตรงข้ามได้บ้างนะฮะถ้าสมมุติไม่มีเนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าอะไร damage เราจะน้อยdamage เราจะน้อยฮะ ตีฝ่ายตรงข้ามมีโทเทม ได้อยู่ไหมได้อยู่ตอนนี้ damage เราได้ฮะ damage เราได้ โอเคแล้วก็มี oil lamp มามีบลูเบอรี่มาเอาอันนี้ออกมาฮะ reroll หนึ่งทีมี เฮ้ยน่าสนใจนะตาเลือดเหรอแต่เราไม่เล่นดีกว่าเอาอันนี้มาฮะตาเลือดก็น่าสนใจแต่ผมไม่มีช่องไม่มีช่องเดี๋ยวก้อนหิน3ก้อนนี้ขายไป1 2 3ฮะซื้ออันนี้มา1 2แส้วางไว้ที่เดิม oil lamp วางไว้ตรงนี้ฮะถุงมือวางไว้นี่เอาบลูเบอรี่แนบไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราหาชุดเกราะกันฮะ หาชุดเกราะหา โล่ใหม่ หาโล่ใหม่ ซึ่งโล่หนามเนี่ยก็ไม่ได้ใช้กันตลอดนะ เพราะว่าเรามีแส้แล้วครับ มีแส้แล้ว เราตอนนี้เราลบไฟตรงข้าม หู damage เรา22 20 30แล้วฮะ ขออีกทีนึง อือฮึ แล้วก็มีอะไรน่าสนใจ มีอันนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มี oil lamp อีกอันนึงเหรอ เอ้ย ก็ลดราคาน่าสนใจนะ เอานี้มาใส่ไว้ตรงนี้ฮะ หยิบอันนี้ออกมาได้ตาโล่ออกมาฮะ ตาโล่ออกมาแล้วกูเบิร์ดเรามัน ดาบไม้เราขายไปแล้วนี่ ดาบไม้ขายไปแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอา oil lamp มาก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงนะฮะ ของที่สามารถตัดเลือดได้ เอ้ยไม่ใช่ ลบ buff ได้เนาะ ก็จะมีตัวนี้ Heart of Darkness Heart of Darkness ตัดเลือดได้นะฮะ แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ตัดเลือด ลบ buff ฮะ พูดผิด พูดผิด ลบ buff แล้วก็ถ้าสมมุติเป็น Berserker Berserker อะไรลบ buff ได้ ตัวนี้เหรอ ไม่ใช่ Shaman Mask เขาจะให้ buff นะฮะ เขาจะให้ buff มา ไอ้ stun ก็ไม่ได้ ทั่งก็ไม่ได้ น้องกวางก็ไม่ได้ ตอนนี้คือเราไม่มีอะไรที่สามารถจะเพิ่ม เอ้ย ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามได้ นอกจากไอ้ หัวใจของเรานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาหัวใจของเรานะฮะ ส่วน oil lamp วางไหนดี เอาวางไว้ตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้ หอยทากวางไว้ตรงนี้ โอเค ต้องการช่องเพิ่มครับ ไปกันต่อฮะ ส่วนกูเบิร์ตตัวนี้เดี๋ยวผมจะหาชีสมาใส่ <laughs> ผมอยากได้ชีส อยากได้กูเบิร์ตชีสครับ ตี้ฝ่ายตรงข้ามมีโล่อยู่ 40 กว่าหน่วยฮะ เอาตีแซ่เราก็เอาตีเนิบๆฮะ เนิบๆ 2 วิกว่า 2 วิกว่า 2.4 ฮะ battle rage หมดแล้วด้วยนะ หมดอย่างไวเลย ตี้ฝ่ายตรงข้ามมีหนาม เราลบอะไรได้บ้าง เราลบอะไรไปเมื่อกี้ มองไม่ทันเลย ลบ Empower อ่ะ อย่างน้อยก็ชนะมาฮะ แล้วก็ของที่เราจะเล่นวันนี้ฮะ เอาอะไรมาดี น้องหมาเหรอ <laughs> มันเต็มไปหมดเลยนะ คือมันเต็มไปหมดเลยอะ เต็มไปหมดเลย เอาทั่งเหรอ ก็ไม่ได้ คือเอาสนับมือ สนับมือนี่แหละ ประหยัดช่องที่สุดแล้วครับ สำหรับสนับมือ มันประหยัดช่องที่สุด แต่คือผมเล่นสนับมือมา 2-3 คลิปติดแล้วไง 2-3 คลิปติดแล้วฮะ จะว่าเล่นทั่งก็ไม่มีช่องไม่ที่เลย เอาไงดี เล่นทั่งก่อนไหม เล่นน้องหมา เอาน้องหมามาก่อนแล้วกันนะ เอาน้องหมามาก่อน เอานี้มา เอานี้มาฮะ แล้วก็รีโลหนึ่งที มีน้องหมาดำอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็มี mana orb ซึ่งผมไม่ได้ใช้ ผมไม่ได้ใช้นะ แล้วเดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ช่องไม่พอ ช่องไม่มี <laughs> ช่องไม่พอ อ่ะตอนนี้เรามีหมาดำมาแล้ว1ตัวฮะผมต้องโละของใหม่หมดเลยแล้วกูเบิร์ดที่ผมแบบจะมารวมเป็นกูเบิร์ดชีสก็ไม่มีแล้วฮะไม่มีแล้วอ่ะเรามีน้องหมาดำมาตีเราต้องหาชุดเกราะให้น้องเขาก่อนฮะ น้องเขายังไม่มีชุดเกราะแล้วก็มีน้องหมายืนมีช่องอันนี้มาคือเขาชื่ออะไรเนี่ย Wisdom Puppy อ่ะ reload หนึ่งทีมีโล่มามี มีโล่อยากได้นะอุตส่าห์เอาชิลเด็ดมาฮะ reload หนึ่งทีมีน้องหมาดำอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็มีเฮลิกเดี๋ยวผมเอามารวมกล้วยแล้วกันแล้วก็เอาเปลี่ยนไปทางอื่นเลยแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ ไปกันต่อฮะ <laughs> มีหอยทากอยู่ตัวหนึ่ง คือหอยทากอยู่หน่วยแบบน้องหมาโจมตีไวอะไรประมาณเนี้ยตีอ่ะ ตอนนี้ stamina เราก็ เยอะอยู่ 1.9 กับ2อ่ะตีคริเรามีคริด้วยเหรอแล้วเดี๋ยวเรามีอ๋อโทษ ลืมไปว่าน้องหมามันมีคริด้วยน้องหมามันมีคริด้วยฮะเดี๋ยวผมเอาเป็น Moon Power Moon มา Power of Moon มาฮะแล้วก็ หยิบอันนี้มาก่อนเอานี้มา reload หนึ่งทีมีช่องตรงนี้ล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึงฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะเดี๋ยวค่อยๆ craft ไป <laughs> ค่อยๆ craft ไปแบบเฮ้ยช่องเรามันมีน้อยขนาดนี้เลยเหรอฮะ ตีอ่ะหัวใจไอ้ dark หัวใจมืดหัวใจดำใจดำของเรายังไม่มีเลยฮะแต่ตอนนี้เราก็แรงอยู่นะแรงอยู่ฮะแรงอยู่แล้วก็มี อันนี้มาอีกอันหนึ่งเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันรวมกับอะไรเนี่ยมันสอบอ๋อสอบมาที่ Dark Lantern ไม่ใช่ Lightsaber reload หนึ่งทีมีน้องหมานี่อีกตัวหนึ่งเอ้าหมดตังค์ <laughs> หมดตังค์นี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องหอยทากวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วน้องหมาวางไว้นี้1ตัวนี้2อันนี้3อ่ะเดี๋ยวทยอย craft ไปนะฮะ ทยอย craft ไปเอ้ยอันนี้ต้องวางไว้ท่านี้สิอันนี้วางไว้ตรงนี้มีตรงนี้อีกตัวหนึ่งเอาเข้าไป อันนี้วางไว้ตรงนี้1 2 3เอา power moon ขึ้นด้วยฮะแล้วไปกันต่อครับ น้องหมาเล่นสนุกนะยิ่งแบบว่าสุ่มได้สัตว์เยอะๆเนี่ยยิ่งสนุกนะครับตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่1 2 3 4 5 6 12 6 72 72 82ตอนนี้เราคลิทั้งหมด 82% แล้วฮะนี่หูยคลิแรงด้วย คลิแรงด้วยแล้วเราแบบตอนนี้หัวใจเต็มใจเต็มใจเต็ม อ่ะโอเคเหลือตัวไหนเหลือตัวนี้เหลือตัวนี้แล้วก็โล่นี้อยากได้อยู่นะมัน13 บาทเนี่ย reload หนึ่งทีมีน้องหมานี่อีกหนึ่งตัวไม่เอาแล้วฮะ <laughs> reload หนึ่งทีหยิบอันนี้ออกมาส่วน oil lamp ไม่เอาแล้วฮะ oil lamp มันใส่ได้แค่2อันหรือว่าซื้อ หรือว่าจะเอา หรือว่าจะเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ วาง เอ้ยวางไว้ตรงไหนนี่เนี่ย วางไว้ตรงไหน เอาวางไว้ตรงไหนดีนะ วางไว้ตรงไหนดีนี้วางไว้ตรงนี้1 2น้องหมานี้วางไว้ตรงนี้1แล้วก็น้องหมาโลครับวางไว้ตรงนี้1เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ไอ้ตัวนี้ <laughs> วาง หลุดสโคปอันนี้วางไว้ตรงนี้ โล่ครบไหมยังถึงอยู่ฮะไปกันต่อครับ หลุด scope ตอนนี้เรามีแส้อันเดียวเฟี้ยวทั้งงานฮะเฟี้ยวทั้งงานไฟตรงข้ามมีโล่100กว่าโล่100กว่าแล้วก็มีดาบใหญ่ stamina น่าจะมีปัญหาฮะเคาะหยุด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 เราตี Empower ขึ้น7ขึ้น8นะมาจากไหนเนี่ย122มาจากไหนเนี่ยน้องคนนี้power puppy ฮะ armor power puppy armor wisdom puppy โอเค น้องก็ชื่อ puppy ฮะรู้แค่นั้นแหละหยิบไม่ใช่หยิบอันนี้ออกมาเอาไอ้แล้วมา reload หนึ่งทีมีหมอนข้างอยู่ตรงนี้ฮะ หมอนข้าง หมอนข้างเดี๋ยวผมเอาขายโล่แล้วกัน <laughs> ขายโล่ซื้อขายโล่ซื้อขายโล่ซื้อแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเอาน้องหมาวางไว้ตรงนี้หนึ่งเอ้ยต้องนี้หนึ่งสองสามเนาะเรียงกันไว้ฮะเรียงกันไว้ออยแลมวางไว้ตรงนี้ของที่ไม่จำเป็นวางไว้บนนี้ส่วนอันนี้ขายไปฮะแล้วก็บลูเบอรี่จะว่าไปขายเลยดีกว่าขายไปเลยฮะแล้วก็เอา ตาโล่ตาโล่ตาโล่มันวางได้ อันนี้หนึ่งสองสามอันนี้ <laughs> ชิวเด็ดชิวเด็ดชิวเด็ดเป็นหมัน <laughs> ชิวเด็ดเป็นหมันอันนี้วางไว้ตรงนี้ ครบยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด12 7 84 84 94ตอนนี้ผมคลีเกือบ100แล้วฮะคลีเกือบจะ100%อยู่แล้ว ไฟตรงข้ามครับมีมังกรมีฟินิกซ์มีงูเห่าโอ้โหมาเต็มเราตีไฟตรงข้ามมี buff ให้ตี buff ให้ตีเราคลีขออีกทีนึงเฮ้ยไม่ธรรมดาเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงเหมือนกันฮะแล้วมีหมู เดี๋ยวนะน้องเป็นก็อดดี้น้องเป็นก็อดดี้มันก็ต้องมีแมวฮะมีน้องแมวครับนี่วางไว้ตรงนี้แมวยกมือข้างหนึ่ง ปุ๊บ39 39มันขาดบาทหนึ่งอ่ะมันขาดบาทหนึ่งเอาไงดีเดี๋ยวไปหาที่วางก่อน35มากว่าจะยกมือฮะกว่าจะยกมือ <laughs> โอ้ยไปกันต่อครับคือแบบเอาใจยากมากอ่ะคือน้องบอกว่าถ้าสมมติคือเขาเรียกว่าอะไรนะ เงินน่ะซื้อเราไม่ได้ฮะถ้ามันไม่มากพอนะ <laughs> โอเคไฟตรงข้ามครับเล่นสายน้ำแข็งฮะแต่เราก็มีโล่ขึ้นมามีโล่ขึ้นมาแต่น้องเขาหนาวฮะตอนนี้ <laughs> น้ำแข็งขึ้น70 80 80แล้วเลือดเขาตีไม่ลงไฟตรงข้ามไม่มี stamina ฮะไม่มี stamina แต่เราดิเราอะตีไม่ออกไฟตรงข้ามฮิวขึ้นมา fatigue เราไม่ฮิวเหรอเราก็ไม่ฮิว <laughs> เราฮิวไปแล้วเหรอ เราฮิวไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรฮะหยิบอันนี้มาหนึ่ง reload หนึ่งทีเอาอันนี้มาอีกหนึ่งเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วก็ reload อีกหนึ่งทีมีหัวใจอยู่ตรงนี้ฮะ wave ที่15แล้วเดี๋ยวผมต้องล็อกไว้หน่อยนึงนะฮะล็อกไว้นิดนึงแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง น้องหมาสอง แล้วก็น้องหมา เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บน้องหมาสามหอยทากวางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ ครบหรือยัง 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 นี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็อันนี้วางไว้นี่อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วไปกันต่อครับ ช่องไม่ค่อยออกมาเลยอ่ะแต่ตอนนี้เราคีเกิน100แล้วมั้งเนี่ย 100% ไปแล้วฮะ มีโล่ขึ้นมาโอเคอย่างน้อยๆเราก็มีตาโล่ขึ้นมานะมีตาโล่ครับทุกๆโล่35หน่วยเราได้1 empower นะฮะตี ตอนนี้ damage เรา90กว่าแล้วฮะ90ไวจังปกติมันไม่ขึ้นขนาดนี้ใช่ไหม101แล้วฮะ damage 101 cri ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้ออกมาปั๊บวางไว้ตรงนี้แล้วก็น้องหมาอีกหนึ่งตัว <laughs> น้องหมาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้อ่ะหยิบนี่แล้วก็อันนี้12บาท reload หนึ่งที คือผมต้องหาช่องอ่ะหาช่องฮะล็อกอันนี้ล็อกอันนี้ <laughs> เดี๋ยว นมต้องหาช่องเดี๋ยวผมครับน้องรอฮะไปกันต่อครับ หัวใจครับใจดำของเราเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้ฮะตีฝ่ายตรงข้ามมีโล่100กว่าหน่วยของเราก็มีมาเหมือนกันน้องเขาเห่าทีได้ทีละ15 16 15 16ฮะตีฝ่ายตรงข้ามเลือดมี680 700แล้วฮะของเรายัง200ยัง400เหลืออยู่400เหลืออยู่400เราตีเราคลีทีแต่เราสู้เขาไม่ได้ฮะ เอ็กคาลิเบอร์นี่มันเป็นอะไรที่แบบแพ้ทางสุดๆเลยฮะ แพ้ทางสุดๆเลยแล้วก็หยิบหัวใจมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะไม่ได้หยิบออกมาเนาะ เดี๋ยวไม่ได้หยิบเดี๋ยวไม่ได้หยิบออกมาฮะแล้วเดี๋ยวผมเอาวางไว้ตรงนี้หนึ่งอันนี้2ครับแล้วก็ ดึงออกมานี่สักอันหนึ่ง wave ที่17แล้ว wave ที่18น่าจะได้ใช้งานครับไปกันต่อฮะ ไม่รู้ damage ของเราจะลดน้อยถอยลงหรือเปล่าฝ่ายตรงข้ามมีแส้หนามที่ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะไม่ได้ทำอะไรฮะแล้วเรา stun นะโดน stun ครับโดน stun cri ทีละ40 40 90แล้วฮะอุ้ย damage ก็ขึ้นอยู่นะ90 50เอาตีฝ่ายตรงข้ามฮิวขึ้นมา cri 140 107 70 90โอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาฮะแล้วหัวใจของเราใช้งานได้แล้วครับใช้งานได้แล้วมีน้องหมาตรงนี้1ตัวซื้อไหมซื้อมาก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวผมหาช่องเพิ่ม ซึ่งได้มาฮะ ได้มาแล้วได้มาแล้วจะไปวางไหนได้มาก็วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็น้องหมาวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ ขาดบาทหนึ่ง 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 ขาดบาทหนึ่งเอาตาโล่ออกมา ขาย <laughs> ตาโล่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเอาตาโล่ออกไปอ่ะครั้งแรกเลยฮะ reload หนึ่งทีหมดแล้วฮะหมดแล้วหัวใจมา2เนี่ย2 wave สุดท้ายอ่ะหัวใจ2ดวงเนี่ย คือผมหาแต่ต้นเกมนะไม่ใช่ว่าผมไม่หานะ หาแต่ต้นเกมเลยเพราะว่าอะไรผมอยากได้ ability ในการขโมย buff ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะแล้วเขาสามารถที่อะไรเหมือนจะลบ buff ฝ่ายตรงข้ามได้หรือเปล่า แต่เขาบอกขโมยนะขโมยก็ขโมยสิไม่เป็นไรครับไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นกระทาพิษลดความเร็วที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามมีโดมแคปเหมือนกันฮะมีเม่นมีกระโหมีเม่นมีเม่นมันเยอะจังวะเม่นมันเยอะจังเลย ตีเราติดพิษฮะ40 15 15 17ติดพิษจากโดมแคปฮะ ตี damage เราเข้าไปเนี่ย44 72ฮะ หมาโฉบโฉบโฉบ cri 80ขออีก3ทีอะ cri ดีๆหน่อยขออีกทีนึง ตัวไหนจะปิดน้องหมาฮะ น้องหมา damage เท่าไหร่ 88แอบเสียดายอยู่นะ แอบเสียดายที่ผมแบบ ไป <laughs> เอาไปรวมหัวใจ ประเด็นคือหัวใจมันออกมาช้าด้วยแหละ มาช้าด้วยฮะ เลือดเราก็เพิ่มอีกนิดหน่อย มันไม่ใช่ลบ buff มันขโมย buff นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่า damage มันขึ้นไหมนะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าไอ้ข้างนอกกันละ กันดีกว่านะ เดี๋ยวพูดผิดพูดถูก ข้างนอกกันดีกว่า ฮะ History ครับ ขอสัก 3 เกม ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามเล่น2แซ่โซ่อ่ะ ลดความเร็วไปที่ 0.3 เลยแล้วกัน ตอนนี้ damage ผม 12 หน่วยนะ เดี๋ยวผมจะดูนี่ด้วยนะครับ ดูหัวใจ ถ้าสมมติ 14 แล้ว 18 20 เด้งขึ้นมา ปั๊บ 22 22 23 26 27 29 30 34 34 35 38 39 น่าจะได้เหมือนกันนะ น่าจะได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันอยู่ดีมันแต้มโดดขึ้นมา แต้มโดดขึ้นมา ฝ่ายตรงข้ามเล่น2แส้หนาม เอ้ย2แส้โซ่ 2แส้โซ่ฮะ เลือดเรามีมากกว่า ของเราก็ลบ buff เข้าไป ลบ buff เข้าไป เราตีคริ ตีคริน้องหมาเรา damage ไม่ธรรมดานะ 29 30 29 ตลอดเลย ตีขออีกทีนึง เน้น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 บอกแล้วเน้นเน้นแต่ฝ่ายตรงข้ามก็ลบ buff ผมไปเหมือนกันนะ damage เขา50 กว่านะฮะ ของเราขึ้นไป 90 90 Empower ก็ถูกลบไปด้วย แล้วเขามีเจาะเกราะนะ เจาะเกราะอันนึงดูดเลือดอันเร่ง speed อัน แล้วก็เพิ่ม damage อีกอันนึง คือแบบ ต่างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่างคนต่างแบบว่ามีหน้าที่ของตัวเองนะแซ่ของเขา ฮะ เดี๋ยวผมเช็คดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันทำงานไหม ตรงนี้นะครับ ตรงวินาทีที่ 3 เนี่ย damage เรา 18 นะ พอเราลบเนี่ย หัวใจเราลบนะครับ ลบเนี่ยตรงนี้นะ วินาทีที่ 3.08 เนี่ย damage เราขึ้นมา 20 พอดีนะครับ ขึ้น 20 พอดีแสดงว่าตัวเนี้ย การที่มัน steal buff หรือลบ buff ฝ่ายตรงข้ามเพื่อมาใส่ตัวเองเนี่ย สามารถเพิ่ม damage ได้จริงนะ เพิ่ม damage ได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วงเวลาเราจะใช้งานเนาะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีสะท้อน debuff ลดความเร็วไปที่ 0.5 เรามี debuff ไหม ไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาสะท้อนใส่เราไม่ได้นะฮะ สะท้อนใส่เราไม่ได้ แต่เขามี heat เขามี heat แต่เราลบทันหรือเปล่าเหอะ ลบทันเปล่า ลบทันหรือเปล่า ตอนนี้เราลบ buff ลบ buff มาปุ๊บ damage เราขึ้น 47 แล้วฮะ 47 83 ฝ่ายตรงข้ามฮิวขึ้นมาฮะ แล้วเราฮิวบ้างวะเนี่ย เรา ฮิวบ้างแล้ว แล้วทำไมเขาฮิวกว่า อ๋อไม่ใช่ เขาไม่ได้ใช้ไอ้ power of moon นะ เขาใช้ตัวนี้ นกฟินิกซ์ นกฟินิกซ์ผมก็ว่าเฮ้ยเขาฮิวหรือเปล่า อยู่ดีมันเด้งขึ้นมา ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ลดความเร็วไปที่ 0.5 ฝ่ายตรงข้ามมีขวานใหญ่สายเจาะเกราะฮะ สายเจาะเกราะแล้วก็มีดูดเลือดด้วยนะ ดูดเลือด <laughs> ดูดเลือดออก <laughs> ดูดเลือดตัวเองออก ดูดเลือดตัวเองออก เอาเราตี เราต้องตีเกราะให้แตกก่อนฮะ แล้วโล่เรามีอยู่เป็นร้อยนะครับ ร้อยกว่า ร้อยกว่า 146 โล่มาจากไหนเนี่ย โล่มาจากไหน 16 17 17 ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะฮะ เปิดอมตะแล้วฝ่ายตรงข้ามเจาะเกราะได้นะ ฝ่ายตรงข้ามเจาะเกราะได้ เราฮิวขึ้นมา Empower ขึ้น 21 หน่วย เกราะอีก 160 โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่ ฝ่ายตรงข้ามเจาะเกราะแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ damage เรา 115 นะครับ damage เรา 115 แล้วเจ้าตัวนี้ด้วย เพิ่มลงเพิ่มเลือด เลือด 170 กว่า มายังไงไม่รู้ <laughs> มายังไงไม่รู้ มายังไงไม่รู้ฮะ อ่ะ ขออีกครั้งแบบไม่ลดความเร็วแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามสายงูพิษครับ เล่นงูพิษสายโอง งูพิษสายโอง เอาเราตี เราหวด เอาหวดไป หวดไป มี buff เราลบ มี buff เราลบ เราหวด หวดขออีกทีนึงแล้วหูเดียวนะ เฮ้ย อย่ามาแพ้อย่างนี้ดิ เฮ้ย คือโดนน้ำกรดสาดครับ โดนน้ำกรดสาด แหม เนี่ยดูดิ จะชนะอยู่แล้ว ดูดิ ปึ๊บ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  แต่พอตรงนี้เท่านั้นแหละ เนี่ย เลือดเรา เขาเหลือ8แล้วอะเหลือ8แล้วฮะ เลือดเหลือ8แล้ว ปึ๊บ ขึ้นมา 11 11 12 ปั๊บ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  แล้วเขาฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาปุ๊บ โดน Strong Demonic Potion นั่นก็คือยาพวกนี้ฮะ เขาบอกว่าขวดพวกเนี้ย มันจะเปิดก็ต่อเมื่อศัตรูของเราเนี่ย มีเลือด 50% หรือว่าเลือดของเราเหลืออยู่ 25% ฮะ มี2กรณีนะ 2กรณี แต่ทีนี้มันเหมือนมันจะเปิดไปแล้วหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะมันมีดาบ2 นี่ขวดนี้เปิดไปแล้วนะ เปิดไปปุ๊บ เนี่ย คือเลือดมันเหลืออยู่ 25% นะ ขวดมันเปิดไปแล้วนะ ขวดมันเปิดไปแล้วฮะ แล้วถามว่ามันเปิดเพราะอะไร เปิดเพราะนี้ฮะ ตรา Alchemy ฮะ Alchemy Amulet of Alchemy เขาบอกว่ามีโอกาส 70% ที่ขวดพวกนี้จะทำงานอีกครั้งหลังจากเวลาที่มันเปิดไปแล้ว 2.5 วินาทีนะฮะ ไหนใช่หรือเปล่า ตอนนี้มันวินาทีที่เท่าไหร่ที่มันใช้งาน วินาทีที่ 9.75 นะครับ 9.75 แสดงว่าประมาณอีก 2.5 ถอยหลัง 7.25 ใช่ไหม 7.25 มันต้องใช้ไปใช่ป่ะ ปึ๊บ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  เนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ย Strong Demonic Potion เนี่ย นี่มันเปิดตรงนี้ฮะ มันเปิดไปแล้วเนี่ย แล้วเปิดตอนนี้ครับ เนี่ย 7 วินาทีกว่า 7.25 เปิดตรงนี้เลย แล้วมันก็เปิดอีก 2 วิกว่า มันก็เปิดอีกที ซึ่งแม่ มันเสี้ยววินาทีฮะ เราเอาเขาไม่ลง เหลือขาดอีกหน่อยเดียวเอง โอเค ขออีกครั้งแล้วกันนะ เดี๋ยวนอนไม่หลับนะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นเบลาดอนน่าฮะ แล้วมีกูเบิร์ดอยู่ 4 ตัว เขาเหลืออะไรเนี่ยเขาเหลืออะไรอะเขาเหลือกูเบิร์ดธรรมดาตัวหนึ่งนะฮะตัวเดียวแล้วเขาจะรวมเป็นกูเบิร์ดฟ้าเอ้ยลุงได้เลยนี่เรียบร้อย เราก็อย่างเก่ง แต่เสียดายนะเนี่ยเสียดายแทนในคนนี้นะมัน wave ที่18แล้วเขากำลังรวมของเนี่ยแล้วเขารอกูเบิร์ดอีกตัวเดียวนะครับตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ตัวเดียวเท่านั้นเลยแล้วแส้เรานี่ค่าความแม่นยำ75ทำไมมันไม่ลดไปล่ะตอนนี้เราถ้าหากลบกับนี่นะเราต้องตาบอดแล้วทั้งหมด11หน่วย11หน่วยก็ 55% 55% เราได้มาจาก oil lamp นะ oil lamp เนี่ย trigger ครั้งหนึ่งเพิ่มค่าความแม่นยำ 5% นะฮะ 5% 3 อันก็ trigger ทีหนึ่งก็ได้มา 15% นะครับก็ช่วยได้เยอะ การปิดตานะครับ oil lamp เนี่ยการปิดตานะการตาบอดได้ครับไม่มีปัญหาเลย แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยผมแอบเสียดายแทนเขาเนาะไม่ได้กูเบิร์ดลุงอ่ะ อีกตัวเดียวเองอ่ะอีกตัวเดียวเท่านั้น โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ นี่เผื่อใครไม่เห็นนะแพ้5ตาติดก็มีนะครับ <laughs>